บอกแล้วข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมเริ่มจ่ายเงินเยียวยาแล้วนะคะสำหรับวันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดบางท่านโอนตรงเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วค่ะบางท่านรับในส่วนของเงินสดที่โรงเรียนในส่วนของใครที่ถูกหักในส่วนของการโอนจากทางบัญชีธนาคารและก็นักเรียนที่ตกหล่นรวมไปถึงการจ่ายเงินของน้องๆนักเรียนกศนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กคืบหน้าไปถึงไหนแล้ววันนี้บอกเล่าข่าวดีมีข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมการจ่ายเงินเยียวยานักเรียนเริ่มต้นแล้วคึกคักเป็นพิเศษในวันนี้นะคะได้ทุกคนทุกพื้นที่ทุกโรงเรียนค่ะใครยังไม่ได้ฟังด่วนเลยค่ะพร้อมกับผู้ปกครองเช็คเงินด่วนเงินเข้าแล้วค่ะหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับบอกเล่าข่าวดีค่ะแจ้งข่าวคุณผู้ชมนะคะสำหรับการจ่ายเงินวันนี้คึกคักเป็นพิเศษสำหรับเงินเยียวยาน้องๆนักเรียน สองพัน บาทหลังจากที่กระทรวงศึกษาธิการได้จัดสรรเงินงบประมาณไปให้ยังหน่วยงานต่างๆและโอนตรงไปยังสถานศึกษาและโรงเรียนบางโรงเรียนจ่ายเงินให้กับผู้ปกครองโอนตรงเข้าบัญชีแล้วนะคะบางโรงเรียนนัดรับเป็นเงินสดค่ะในส่วนของกำหนดวันและเวลาในการจ่ายเงินแล้วแต่ที่การจัดสรรของโรงเรียนว่าจะจ่ายวันที่เท่าไหร่นะคะซึ่งไม่เกินวันที่สิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะก็คึกคักเป็นพิเศษผู้ปกครองแจ้งเข้ามาในช่องว่าได้รับการโอนเงินแล้วตั้งแต่วันที่สี่กันยาสำหรับน้องๆนักเรียนชั้นอนุบาลถึงวันซึ่งผู้ปกครองก็ไม่ได้ระบุนะคะว่ามาจากโรงเรียนอะไรแต่ว่าร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องรวมไปถึงชั้นประถม หนึ่งถึงสาม รับวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคือวันที่ห้ากันยายนค่ะและน้องๆประถมศึกษา สี่ถึงหก นะคะรับในวันจันทร์ที่หกกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รับตามนี้ซึ่งวันนี้ผู้ปกครองไปรับเงินแล้วนะคะดีใจสุดๆรับเป็นเงินสดการรับเงินก็คือเซ็นรับในส่วนของอารายชื่อในการลงทะเบียนรับเงินกับทางโรงเรียนเท่านั้นขอบคุณมากๆค่ะส่วนน้องๆที่อยู่ในโรงเรียนสังกัดกทมก็มีผู้ปกครองหลายท่านนะคะที่ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาแจ้งทางช่องบอกว่าตอนนี้ได้รับการประสานงานจากทางโรงเรียนแล้วและก็ส่งเอกสารแล้วรอโอนเงินไม่เกินวันที่สิบกันยายนนี้ได้รับแน่นอนยินดีด้วยนะคะรวมไปถึงข่าวสารของกศนค่ะในส่วนของกศนนี้ไม่ได้รับทุกคนนะคะคือจะได้รับเฉพาะนักเรียนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีณศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงใน สิบสี่ พื้นที่จังหวัดค่ะไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่พะเยาน่านแพร่ลำปางลำพูนตากกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบูรณ์เพชรบุรีนะคะประจวบคีรีขันธ์พังงาค่ะซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินจะเน้นจ่ายเป็นกรณีเงินสดเท่านั้นค่ะส่วนการรับเงินเยียวยานักเรียน สองพัน บาทของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะมีแนวโน้มจะได้รับการจัดสรรเยียวยา สองพัน บาทหรือไม่ ซึ่งล่าสุดกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นก็ออกมายืนยันว่าโครงการนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการเป็นเจ้าภาพ เตรียมเสนอให้ครม.พิจารณาในลำดับต่อไป ส่วนความคืบหน้าจะชัดเจนอย่างไร เดี๋ยวจะนำแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งสำหรับการรับเงินเยียวยา สองพัน บาทของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ ของกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะซึ่งตอนนี้ผู้ปกครองหลายท่านก็ได้รับเงินเยียวยา สองพัน บาทนักเรียนไปแล้วนะคะ บางท่านก็ต้องรอวันและเวลาตามกำหนดที่ทางโรงเรียนกำหนด ในส่วนของการโอนเงินนะคะ ถ้าหากโรงเรียนไหนไม่เข้าสู่ในส่วนของระบบคอมเพล็กซ์ของธนาคารกรุงไทยก็อาจจะมีการหักค่าธรรมเนียม ซึ่งจะไม่ได้รับเงินเต็มจำนวน สองพัน บาท ทางโรงเรียนจึงแก้ปัญหานะคะ หลายโรงเรียนแก้ปัญหาไม่โอนเงินให้ไปรับที่โรงเรียนเลย เพื่อจะได้รับเต็ม สองพัน บาทนั่นเองค่ะ ในส่วนของการโอนเงินไปยังหน่วยงานในสังกัดและก็นอกสังกัดนะคะ ก็จะมีการโอนถึงมือผู้ปกครองภายในวันที่ สิบ กันยายนนี้แน่นอน โดยในส่วนของโรงเรียนรัฐบาลนะคะ รวมไปถึงอาชีวะ ปวช และปวส เริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ส่วนโรงเรียนเอกชนนัดรับตั้งแต่วันที่ หก ถึงวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ส่วนผู้ปกครองท่านไหนที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาติดต่อที่เบอร์ หนึ่งห้าเจ็ดเก้า หรือว่า หนึ่งหกเก้าสาม ได้เลยค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดบอกเล่าข่าวดีมาฝากคุณผู้ชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ